ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะคะแนนรถถังจิตรเมืองนนท์ในศึกมวยครั้งประวัติศาสตร์ ศึกมวยครั้งประวัติศาสตร์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่เอกรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ โชคสปิริตยอมแบกน้ำหนักขึ้นสังเวียนเปิดศึกมวยไทย แคทเวทซูเปอร์ไฟท์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ปะทะเพื่อนรักซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันในกติกามวยไทย สาม ยก เริ่มยกแรกปรีเข้าหาแลกอาวุธกันทันที รถถังได้โอกาสสับศอกใส่ซุปเปอร์เล็กจนมีแผลแตกบริเวณศีรษะก่อนจะจบยกไปแบบสนุก ยกสองซุปเปอร์เล็กพยายามเดินเข้าหาแต่รถถังไม่สะเทือนดักออกอาวุธโต้ แต่อยู่ดีอยู่ดีซุปเปอร์เล็กศอกใส่รถถังจนเสียหลักร่วงลงไปโดนนับแปดทำเอาแฟนๆฮือฮาทั้งสนาม จากนั้นทั้งคู่บวกกันแหลกจนจนยกไปแบบสุดมัน ยกสามรถถังที่โดนนับพยายามเดินบี้เข้าหาซุปเปอร์เล็กชกแบบประคองกระทั่งครบสามยกซุปเปอร์เล็กชนะคะแนนไปในที่สุด